We wish you a Christmas We wish you a Christmas We wish you a Christmas and a Happy New Year กลับมาอีกแล้วในเกม The Baby in Yellow โอ้ย ไอเด็กเปรตนี่อีกแล้ว อันนี้คือการเปิดตัวของมันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินนะเมื่อกี้เนี้ย มีเสียงอุ้ยแต่ไม่ได้กินนะ วันนี้มันอะไรเนี่ย เราก็อยู่กันในโหมด เอ่อ คริสต์มาส สวนสวยอยู่แถบเท้า เหล่าดวงดาวอยู่เหนือศีรษะ เด็กน้อยร้องเรียกหา อะไรวะ อ่านไม่ทัน <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในบท เอ่อ คริสต์มาส ซึ่งมันเป็นบทที่ต่อจากแมวดำ ซึ่งเขาบอกมาอย่างนี้นะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เล่นโหมดแมวดำเนี้ย คุณจะเล่นโหมดคริสต์มาสได้ไหม ใช่ เราไม่ได้เล่นในบทแมวดำนะ เราเล่นในบทธรรมดาที่ผ่านมา คริสต์มาสอันน่าสงสัยเป็นมนุษย์หิมะ เอ้ย ปั้นมนุษย์หิมะ รวมหิมะแล้วปั้นเป็นส่วนลำตัว นี่ไง นี่ไงหิมะ มันกองไว้ให้ แต่เอาที่อื่นได้ไหม เฮ้ย เอาได้ นี่ไง ปั้นตรงนี้ เออ อ๋อ นี่ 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 มันต้องเอาไปวางไว้ตรงไหน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ปาบ โอเค เอามันหยิบก้อนเดิมไม่ได้เหรอเนี่ย มันหยิบก้อนเดิมไม่ได้นะทุกคน เราต้องไปหยิบก้อนใหม่แล้วก็เอามาวางแมนบอ <laughs> มันใช่ปะวะ เล็กเกินไปสำหรับตัวของหิมะ อ๋อ แล้วเราจะปั้นก้อนใหญ่ๆยังไงวะ ลองกองไปดิ เออ แม่งแล้วมันร่วงไง ฝีมือดีมาก รวมๆกันเดี๋ยวมันก็เป็นตัว เฮ้ย เอาเรื่อง <laughs> เฮ้ยหิมะลอยได้ด้วยอ่ะ ดูดิ ก้อนหิมะลอยได้ เฮ้ยหรือมันให้เอามาปั้นในนี้วะ โยนดิ เพื่อระลึกถึงผู้จากไป ซีเกอร์แห่งสารดีซ่าน เฝ้าดูนิรันดร์หายนะ เอ้ย หายอะนะ <laughs> สีเหลือง ถามว่ามันขำขนาดนั้นมันขำเว้ย เคยคิดว่าว่าคนจะอ่านว่าหายนะเป็นหายนะ แล้วสรุปตัวเองนี่แหละแม่งมาอ่านเอง อันนี้คือหมวกเหล่าหมวก อันนี้เอาไว้ประกอบร่างแน่ๆเลย แต่มันรวมหิมะยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่ไง มันให้เตะ แล้วก็รวมหิมะไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ถ้าลูกหิมะไม่ร่วงนี่ก็คงไม่รู้อะ แล้วเราก็ไปเผลอเตะมัน จนมันใหญ่ขึ้น อย่าร่วงนะ เฮ้ย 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 อย่าร่วง อย่า อืม เราว่าเราเตะตรงกลางๆดีกว่า ป้าบ อืม ชวบ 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 ปั๊บ ป้าบ ใหญ่พอยังวะ โอเค ได้แล้ว ไว้ตรงกองเลยได้ไหม ปั้นตัว อือ ได้แล้วเว้ย ได้ตัวแล้ว ปั้นก้อนหัว หัวต้องเล็กกว่าตัว เอ้ย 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 เราเซียนว่ะ เฮ้ย เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก เอาว่ะ เอาว่ะ เราเซียนละ โอเค ได้หัวละ ไป สวยงามมาก จมูกมาจากไหนวะ ต่อไปก็ใส่หมวกก่อนเนาะ เอาหมวกไหนดีอะ มีอยู่สามใบ เฮ้ย มีอยู่สี่นะเนี่ย เอิมเอาหมวกสีเขียวดีกว่า เออ หมวกนี้ ถ้าจะน่ารัก อุ้ยไม่เอาอะ ไม่น่ารักเลย เอาหมวกแก๊ปละกัน โอเค น่ารักแบบนี้แหละ อืม ดูดีดูดี ใส่สองใบได้ปะ ไม่ได้ เอาแขนแบบไหนดี เอาแบบนี้ดีกว่า น่ารัก จะได้น่ารักน่ารักหน่อย เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว แล้วก็อีกข้างนึงก็เป็นอันนี้แล้วกัน เป็นอาวุธที่ดี ไอ้มนุษย์หิมะนี้มันจะมาต่อสู้กับเราหรือเปล่าวะ แล้วก็ผ้าพันคอ ตอนวาดตุ๊กตาหิมะเราก็จะวาดกระดุมตลอดนะ ทั้งที่มันจะมีไว้ทำไมเนี่ย โอเค แล้วก็เติมลูกตาแป๊บ อ่า สวยงาม น่ารักกระดิ่งแมว มีปากด้วยปะ อันนี้มีจมูกแล้ว มีปากสักหน่อย โอ้ย แม่งดูหลอนๆว่ะ ปากออกเถอะ โอ้ย ใส่เขา ใส่เขา ใส่เขาให้ อ่า พยายามอย่าให้มันน่ากลัวนะ โอเค สวยงามมาก โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ถ่ายภาพ มันจะไม่มีอะไรใช่ไหม ถ่ายภาพปุ๊บ ไอ้ตุ๊กตานี้มันขยับมา จ้าเอ ดูเหมือนต้องเปิดจากด้านหน้า เปิดฟิล์มเหรอ โอเค เปิดเลนส์กล้องก่อนแป๊บ อือหือ อุ้ย โอ้โห ไอ้ผีเด็ก ไอ้เด็ก โอ้ โอ้โห มันโยนก้อนหิมะใส่เรา เอามา เฮ้ย มันให้เราสู้ มันให้เราสู้ ไหน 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 โอ้โห นี่ นี่ เฮ้ย เรา เราปาหิมะได้ไง เราปาหิมะยังไง ยังไง เราปา อ๋อ กดหน้าจอ กดหน้าจอ เฮ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อยู่นี่ อุ้ย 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 อย่าให้มัน อุ้ย อือหือ มันปาใส่เรารัวๆเลย เราปาไม่โดนเลย อุ้ย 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 เราปาไม่โดนเลย มันปาใส่เรารัวๆ เออ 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 เฮ้ย โดน โดน โดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะ แต่มันไม่เป็นไร เออ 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 เฮ้ย โดน โดน หงาย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ เอ้ย หัวหลุด หัวหลุด <laughs> อุ้ย มันบอกว่าเราปั้นมนุษย์หิมะไม่สำเร็จนะ <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจทำ มันกลับมาพังของเราได้ โอเค เอาต่อกลับที่เดิม จูแวบ เฮ้ย เสียงเด็กร้อง อ้าว นี่ไง ไอเด็กเปรตนี่ เอาไป นั่งอยู่นู่น <laughs> ท่าสวย ท่าสวย หนึ่ง สอง <laughs> สาม เฮ้ย ว่าแล้ว ไอ้มนุษย์หิมะมันต้องแปลก ได้รูปมาแล้ว เอา ไอเด็กหาย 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 เอารูปไปไว้ไหนอะ สร้างรูปในห้องมืด นู่นไงประตูเปิด ไม่อยากเข้าห้องเลยครับผม ปิดเลย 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 ไม่ปิดเหรอ โอเค ไปไหนเอ่ย โอ้ย แม่งตกใจรูป จะเอตัวเอง ไม่หลอกกันใช่ไหม เปิดได้เว้ย อาจารย์เอ อันนี้ล็อก อันนี้ไม่ล็อก นี่ไงห้องนี้ เจอกันอีกแล้วนะเด็กน้อย ถึงจะไม่อยากเจอเท่าไหร่ มอง มอง เหมือนอยากมีเรื่องนะ อ๋อ มันให้ล้างรูป แล้วอ่านยังไงเป็นสร้างรูปวะ โห <sighs> ทำไมนะ มันต้องเป็นห้องสีแดง อากาศมันยิ่งร้อนๆอยู่เข้าใจไหม โอเค ห้องยังมืดไม่พอ ทำไม โอเค ใส่ฟิล์มก่อน ต้องให้มืดกว่านี้แล้วไง เฮ้ย เสียวว่ะ เสียว เฮ้ย มัน มันทำไม่ได้ อ๋อ ห้องมันยังไม่มืดพอ มันต้องให้เราปิดประตูแน่ๆเลย ปิด นั่นไงกูว่าแล้ว มืดพอยัง โอเค มืดพอแล้ว <laughs> มันจะทำอะไรกูเนี่ย โอเค เอาจอไปไกลๆแป๊บ ใส่ มาเลย อะไรมาก็มาเลย มาเลย มาสิ มาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ฟิล์มมันเอาออกมาอีกแล้ว มึงจะเอาออกมาอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย มันล้างรูปไม่ได้ อ๋อ ล้างมันหมายถึงล้าง <laughs> โอ้โห แม่งล้างในอ่างนี่เอง เอาใส่ เออ โอเค อะไรจะมาก็มา เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ดูมันล้างรูปเราสิ มันใช้น้ำอะไรวะนะ น้ำผสมเยี่ยวเด็ก <laughs> โอเค ฟิล์มล้างแล้ว โอเค มันให้ใส่ฟิล์ม โอเค ล้างใส่อะไรก็ใส่ โอเค เฮ้ย เครื่อง อะไรเนี่ย ไปดูน้อง ต้องหยิบฟิล์มไหม หรือว่าไปดูเลย เฮ้ย กลัวกลัว ไม่ได้ตกใจ ว่าอยู่ดีๆวาร์ปมาที่ไหนเนี่ย <coughs> สวัสดีเด็กน้อย ฉันไม่ได้จะมาทำอะไรแกหรอกนะ ช่วยเป็นมิตรกับฉันได้ไหม <laughs> เอ่มหนูชื่ออะไรเหรอ เด็กดี หนูอยากได้อะไรเอ่ย หยิบขวดเปล่า นี่ไงขวด อ่า กินนม หานมในห้องครัว เฮ้ย ทำไมมันต้องเป็นในห้องครัวด้วยอ่ะ ไปหยิบเองไม่ได้หรือไง อุ๊ย ตกแต่งต้นคริสต์มาสได้ด้วย โอเค เรามาตกแต่งต้นคริสต์มาสกันก่อนเนาะ ก่อนจะเริ่มงานปาร์ตี้เราก็ต้องตกตรงตกแต่งต้นคริสต์มงคริสต์มาสกันก่อน โอเคไหม เจ้าเด็กน้อย อือ <laughs> ก็ไม่คิดว่ามันจะปาได้อ่ะ โอ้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 ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง แค่ปาแค่นี้เอง จะร้องทำไมอ่ะ ขอโทษขอโทษ โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง จะหยุดไหม ไม่หยุดจะเอาอีกก้อนไหม ขวดนมอยู่ไหนเอ่ย ในนี้แน่ๆเลย โอ้โห นั่นมันไก่ใช่ไหม ตัวบักเอฟเลย อย่าบอกนะว่าอยู่ในเตาอบ อ๋อนี่ไงขวด แล้วก็กรอกนม โอเค หยุดหยุดหยุดร้อง ขอโทษขอโทษ โอเค น่ารัก น่ารักอย่างเงี้ย นั่ง กินปุ๊บเยี่ยวปั๊บเลยเหรอ อุ้ยบ้านสวยเวอร์ บ้านแกรวยขนาดนี้เลย เฮ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ ทำไมมันดูน่ากลัวกว่าเดิมอีก ตามหาชุดคริสต์มาสที่ชั้นบน เอาวะ มีบ้านหลายชั้นซะด้วย ลิฟต์อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่านี่คือลิฟต์อะ มันไม่ใช่ลิฟต์นี่หว่า มันเป็นบันได และแม่งทางโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย ตกใจหมดเลย นี่ไงชุดคริสต์มาสได้แล้วได้แล้ว อุ้ยนี่มันตัวเลย อุ้ยน้ำหน้างอเลย เอ้ย อุ้ยน่ารักเชียว ต่อไปก็หยิบไก่งวงจากช่องฟิต โอ้ไอไก่งวงนี่เองว่ามันตัวบัลเริ่ม อุ้ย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 โอ้มันตัวใหญ่เกินอ่ะ วางไก่งวงใส่เตาอบ โอเค เอาไปอบก่อนเนาะ โอเค แล้วก็ปิดเตา โอเค อ่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย จะเป็นใครกันนะ ใครมากดกิ่ง ไม่อยากดูเลยว่ะ ประตูบ้านอยู่ไหนเนี่ยไอเด็กนี่มันไวกว่าเราอ่ะ ใครอ่ะ เปิดสิ เปิดต้อนรับแขกหน่อยหนู โอเค จะเปิดแล้วนะ เปิดเลยนะ <laughs> มึงจะถามกูทำไมเนี่ยมันบอกงี้ นับสามสองหนึ่ง เปิดเลยนะ <laughs> สามสองหนึ่งปุ๊บ ว้าว อะไรเนี่ย มันไม่ได้มาดีแน่ๆ อุ้ยหุ่นยนต์ หวัดดี ว่าไง อะไร ฉันมีของมาให้เหรอ ว้าว เอาของขวัญมาให้เจ้าเด็กเหรอ ขอบคุณนะ อึ๊บ อืม วางไว้ใต้ต้นไม้ใช่ไหม อึโอเค ว้าว ของขวัญเพียบเลย ขอบคุณนะ แต่วันหลังไม่ต้อง อาหารเย็นพร้อมแล้ว ไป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  เอาไอ้เจ้าของบ้านเหรอ อุ้ย ไม่นะ ไม่นะ ไฟร้อน ไปยังถังดับเพลิง นี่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  โอเค ไปไปไป ดับไฟ ดับไฟ ครับ โอเค ดับไฟแล้ว ดับไฟหรือยัง เอายัง เอามันใช้ยังไงเนี่ย โอเค ฉีดอย่างนี้ มันต้องกดทิปหน้าจอ <laughs> ไฟเกือบไหม้นะเด็กน้อย แต่มันยังไม่ไหม้นะ ไม่ต้องทำหน้างั้นหรอก โอเคไหม หยิบไก่งวงจากเตา <laughs> เอา มองไม่เห็นไก่งวงเลยอะไปไหนอะไก่มันไปไหนอะรู้ไหมหนู รู้ไหม คานเข้าไปด้านใน โอ้โห ให้กูคานเข้าไปในเตาโอนี่โอ นี่มันเตาหรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยไหม อย่ามีอะไรนะเว้ย ฉันเอาโทรศัพท์ไปไกลๆแล้ว ฉันไม่ตกใจหรอกนั่นไง นั่นไง มีอะไร โอ้ เด็กเด็กเด็ก ไอเด็กนี่มัน มันมาเล่นเราอีกแล้ว ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอม บอกเลยว่าหน้าจออยู่ห่างจากเอื้อมมือแขนเดียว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 เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ย เจ้าหนู เล่นอะไรกับพี่เนี่ย อุ้ย ให้ดีๆก็ได้ ไม่ต้องโยนให้แบบนี้เลย อะไร อยากกินไก่เหรออ่ะ <laughs> เอาไปวางไว้บนโต๊ะ ใจเย็นใจเย็น โต๊ะไหนวะ อ๋อ โต๊ะ โต๊ะคริสต์มาส อ๋อ นี่นี่จานตรงกลาง เออ อ้าว เจ้าหุ่นยนต์ วันนี้มีแขกสินะ อันนี้คือที่นั่งของเรา โอเค มีเจ้ามาแล้ว ข้ารู้สึกสบายใจมากที่ข้าไม่ต้องอยู่กับไอเด็กสองคนตามลำพัง มองหน้าเหมือนอยากมีเรื่องนะ ว้าว อุ้ย กำลังดีใจเลยที่ได้มาฉลองคริสต์มาสกับน้อง <laughs> ทานอาหารเย็น โอ้ ฉันอยากกินไก่งวงน่ะ ฉันขอไก่งวงได้หรือเปล่า ฉันไม่อยากกินซุปอะ ไม่ได้เหรอ โอเค ทานซุปก็ได้ อืม อืม อ้าว กระดงนี้เลยอะ โอ้ยเหี้ย โอ้โห ไอเด็กบ้ามันแกล้งเรา ดูมันเอาอาหารมาให้เรากินสิ ซุปมีลูกตา โห นี่มันอะไรเนี่ย หัวแมว สมอง มีสมองด้วย อุ้ยไม่ใช่สมอง เนื้อแกะนี่หว่า มองเป็นสมองเฉย อืมอืออร่อยมาก อร่อยมาก ขอบคุณนะ แต่วันหลังไม่ต้อง อึ๊บ อืมกินหัวกระต่ายเลย อืม เอ๊บอืม เอาเอาเอาอุ้ย ขยับได้ด้วย อุ้ยอย่ามองกันอย่างนั้นดิ มันขยับเองนะเว้ย ทานต่อเหรอ ก็ได้ ก็ได้ กินอีกก็ได้ อืม หัวแมวเหรอ น่ารับประทานมาก งาม แมวดำ แมวดำ ข้าทานหมดแล้ว ขอบคุณนะที่เลี้ยงอาหารน่ะ แต่วันหลังไม่ต้องได้ไหม <laughs> โอเค กินนม นี่กูโตแล้วนะเว้ย จะให้กินอีกเหรอ กินก็ได้ หวังว่าจุกนี่อ่ะ เอ้ยเฮ้ย หุ่นยนต์เป็นไรอ่ะ อย่านะ อย่านะ มีอะไร มีอะไรก็ค่อยคุยกันดิ ใจเย็นๆ อะไรเนี่ย ก็กินอาหารตามที่บอกแล้วไง จะมาโกรธทำไมเล่าหรือว่าเราไปแย่งนมมันกินวะ อุ้ย เจ้าบ้า อย่ามามองกันแบบนี้สิ อุ้ย เหมือนเราจะเป็นเด็กแทนไม่ใช่เหรอเนี่ย เอาแล้ว ยังไงสิ เราอยู่ในบ่อน้ำ ไม่ มีตุ๊กตาที่เราปั้นเต็มไปหมดเลย เอามีอยู่ตัวเดียวนี่หว่า <laughs> นอกนั้นของใครวะ เอามีอยู่ตัวเดียวนี่หว่า นี่นี่ตัวที่เราปั้นน่ะ กลับไปยังห้องทานอาหาร เฮ้ย แล้วเอาฉันออกมาทำไมเนี่ย ไปไปกลับไปที่ห้องทานอาหาร อุ้ย มันตามเรามา เราต้องมองมันสินะ อย่าหันหลังให้มัน โอเค ไปกัน เฮ้ยใครยังชั่ว หันหลังแล้วนะ เฮ้ย แม่งเอ้ย มันทะลุประตู ห้องทานอาหารอยู่ไหนวะ <laughs> ห้องทานอาหารอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ห้องทานอาหารอยู่ในนี้ นี่ไง อยู่ไหน โอเค มันไม่ตามมาละ เอ้ย ขนลุกชิบเป่งเลย ตามหาของขวัญที่หายไป แม่งเอ้ย ใครมาขโมยของขวัญเนี่ย อุตส่าห์ซื้อมาให้น้อง ซื้อมาหรือเขาให้มา <laughs> นี่ไงหนึ่งกอง เจอแล้ว น้องต้องการของขวัญ ได้เลยน้อง เอาไป เย่ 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 มาทำอะไรกันเหรอ มาทำอะไรกัน <laughs> พวกเจ้ามาทำอะไรกัน มันไม่ทำอะไรเราหรอก นั่นมันของขวัญของฉันนะ มันลุมสกรรมเราแน่เลย ไม่เอา ไม่กล้า ไปเอาเองได้ไหม เอาวะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คุณจะทำอะไรก็ตามใจพวกคุณเลย ฉันในฐานะพี่เลี้ยงเด็กจะไปเอากล่องของขวัญ ได้โปรดอย่าทำอะไรฉันเลย ฉันไม่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ฉันไม่ใช่คนที่นี่ ฉันเป็นคนที่เชียงใหม่ เข้าใจไหม อย่านะ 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 <laughs> ชาตินี้กูจะได้ของของขวัญไหมเนี่ย หยิบได้ใช่ไหม ไม่โกรธกันเนาะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเด้อ มันขยับอีกแล้วอ่ะ ขออนุญาตนะ ทุกคน เรามาดี เราไม่ได้จะทำอะไรพวกคุณเลย เราแค่ต้องการของขวัญให้เด็กน้อยอ่ะ คือเราต้องเลี้ยงเด็กอ่ะ เข้าใจปะ มันเป็นงานของเราอ่ะ คุณอย่าทำอะไรเราเลยนะ เย้ ชิบหายละแผ่นดินไหวเหรอเฮ้ยแล้วแม่งเหลือหนึ่งอยู่หนึ่งตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่งบ้านโคตรหลอนเอาของขวัญให้น้องก่อนสงสัยคราวนี้จะเป็นชั้นบนว่ะอย่านะเอ้ย ก้อนหิมะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยเราอย่าไปกลัวดิเฮ้ย ห้องนี้เปิดได้ห้องเบลอเลยแล้วห้องนี้ล่ะล็อกกล่องของขวัญอยู่ไหนเอ่ยออกมาซะโดยดี นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเราอยู่ในห้องนั้นนานมันจะเล่นเราซะแล้วอย่านะเฮ้ยกลัวแล้วไม่ต้องมีอะไรแน่นอนเลยโอ้ย ทำไมมึงเล่นกูอย่างนี้ล่ะ <laughs> ตกใจหมดเลยมันไม่ได้ทำอะไรเรามันแค่จะทำให้เราตกใจไปงั้นๆทำไมตาแดงอย่างนี้วะอุ้ยมันโกรธมันโกรธโอเคเดี๋ยวไปเอาของขวัญมาให้อีกไม่ต้องโกรธกันนะนี่ไง อุ้ย โอ้โหอุ้ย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 เห็นนะเห็นนะอุ้ยตุ๊กตาหิมะมันเล่นเราแล้วโอ้ไม่นะหิมะถล่มเป็นฝีมือแกใช่ไหมหรือว่าไอ้ตุ๊กตาหิมะมันจะเล่นเราเราเป็นมิตรกันใช่ไหมส่วนไอ้ตุ๊กตาหิมะมันจะมาเล่นเราใช่ไหมใช่สิตอบว่าใช่ <laughs> ครบแล้วเย้ เอ้าหุ่นยนต์จะกลับมาแล้วติก่อนเปิดเรามาร้องเพลงกันอีกดีกว่า We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year วู้ฮู้ นั่ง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆสุขสันต์วันคริสต์มาสนะหนูน้อยเริ่มจากกล่องไหนดีมาเดี๋ยวเราโยนเด็กสุ่มว่าจะเริ่มเปิดจากกล่องไหนปั๊บ โอเคกล่องสีเหลืองสินะอ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยเด็กจะร้องเด็กจะร้องอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษนั่งดีๆอ่ะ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 โอ้กล่องนี้สิ ปูดูดอะไรเนี่ยหมวกตด อ๋อหมอนตดอ่านไงเป็นหมวกวะชอบไหมชอบดิต่อไปกล่องไหนดีแม่งไม่โยนเด็กแล้ว <laughs> ดูหน้ามันนี่หน้ามันเปลี่ยนไปแล้วร้องเพลงกล่อมอีกสักรอบ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas ไม่ชอบเหรอพี่ร้องเพี้ยนหรือว่าอะไรโถ่เอ้ยคนออกจะร้องเพราะโอเคเรามาเริ่มกันกล่องใหญ่นี้เลยแล้วกันปะดำอะไรวะเนี่ยลูกข่างเหรออืม ชอบเปล่าชอบเปล่าโอเคต่อไปเหลือสองกล่องกล่องนี้ก่อนแล้วกันสวยดีปั๊บ ค้อนเป่าลมทุบแม่งเลยทุบแม่งต่อไปกล่องสุดท้ายปะดำปืนดีมากเอาไว้ยิงแกนั่นแหละมอบตัวเดี๋ยวนี้โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาโอเคพาน้องไปนอนแป๊บชั้นบนสินะห้องนอนเราคือชั้นบน อยู่ในที่มืดแล้วแม่งโคตรน่ากลัว ได้เวลาพักผ่อนกันแล้วของขวัญสุดท้ายของเขาโอเคของขวัญมาแล้วหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเชียร์หวังว่าจะเป็นของขวัญแกนะไม่ใช่ของขวัญฉันแล้วมันเปิดยังไงวะเอาไปวางข้างล่างเหรอเฮ้ย ชิป ผาย แล้ว โอ้โห ฉันเป็นคนในบ้านแท้ๆ แต่แกกลับเอาคนนอกบ้านมาหลอกหลอนฉัน แกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อง ไม่ต้องมีเสียงก็ได้ อุ๊ย ชิบหายแล้วกล่องของขวัญหาย ไม่นะเจ้าหุ่นยนต์ มีอะไรก็ค่อยๆพูด ค่อยๆจา จะมายืนจ้องหน้ากันแบบนี้ได้ไง ตื่นเจ้าหุ่นยนต์ เจ้าหุ่นยนต์ เอาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะทำอะไรฉันเนี่ย ฉันเป็นพี่เลี้ยงแกนะ อุ้ย อืมโห ดูมันตบเรา โอ้โห ดูตุ๊กตาหิมะที่เราปั้นสิ มันหักหลังเรา เอาแล้ว ยังไงต่อ นี่มันคาถาเวทมนต์หรืออะไร <laughs> เฮ้ย ไม่ เฮ้ย นี่
Why did you bring him here?
คุณ พาเขามาที่นี่ทำไม ใครอะ ใครพามา ไม่ใช่ฉันนะ อันนี้พ่อของเด็กหรือเปล่าวะ โอ้
This time.
ไม่ใช่ครั้งนี้ แล้วครั้งไหน โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับบทหิมะ เอ้ย บทคริสต์มาส <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ บ๊ายบาย จุ๊บๆ